อะไรยังไงหงส์รุมจีบด้วยนะ วิลล่าก็เจองานหนักในการที่จะรั้งตัวกามาร่า อะไรยังไงแฟนหงส์มีเคืองเมื่อเอเจนต์เชียร์กราเฟนแบร์กซบพนักของเรอัลมาดริดในครั้งนี้ อะไรยังไงลิเวอร์พูลต่อซาร่าฟานไดลุ้นตามเปิดไลน์อัพฤดูกาลหน้าหากได้วัตสันแข้งใหม่เสริมทัพ อะไรยังไงลิเวอร์พูลไม่ rotation หรือว่าไม่มีตัวตนให้หมุนกันแน่
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ด้านของทางฝั่งแอสตันวิลล่ากำลังเจองานหนักในการที่จะรั้งตัวบูบาก้ากามาร่ากองกลางของทีมเอาไว้ท่ามกลางความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่รวมไปถึงลิเวอร์พูลซึ่งเลกิฟก็ได้เปิดเผยบอกว่าวิลล่าเองนั้นกำลังหวังจะอัปเกรดสัญญาของดาวเตะวัชชาเปรายนี้ไปถึงระดับสัญญาหน้าประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียวหลังรู้ดีนะว่ามีหลายทีมยักษ์ใหญ่ต้องการตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทีมโดยอาร์เซนอลเชลซีลิเวอร์พูลและก็แมนยูต่างก็จับตาดูกามาร่าซึ่งติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่มาแล้วมากถึงห้านัดโดยการรายงานข่าวบอกว่าฝั่งอาร์เซนอลเองนั้นให้ความสนใจเป็นพิเศษเนื่องจากว่าจอร์จินโญ่และก็โทมัสปาเตกำลังจะหมดสัญญาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ทางนี้กามาร่าเองมีสัญญากับวิลล่าถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่วิลล่าเองต้องการเสริมความมั่นใจในการที่จะรั้งตัวด้วยการต่อสัญญาและก็เพิ่มค่าเหนื่อยให้มากขึ้นในครั้งนี้ เอาละยังไงโคเซ่ฟอนสเตสนะฮะนายหน้าของไรอันกราเฟชเบิร์กระบุชัดอยากจะเห็นนักเตะย้ายจากหน้าของฝั่งลิเวอร์พูลไปเล่นในกับทางด้านของเรอัลมาดริดแต่ว่าตอนนี้ชี้ไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนดาวเตะชาวดัชวัยสองปีรายนี้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแข้งแกนหลักของหงส์แดงลิเวอร์พูลแบบเต็มตัวในฤดูกาลปัจจุบันภายใต้การนำทัพของกุนซือชื่อว่าอาร์เน่ สล็อตโดยจนถึงตอนนี้แล้วเจ้าตัวลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วมากถึง แปดสิบเอ็ด นัดทำไป สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์นับตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม เขาดีพอสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดอย่างแน่นอนฟอร์สเตสได้กล่าวกับมาก้าสื่อกีฬาชั้นนำแดนกระทิงดุเมื่อเร็วๆนี้เราอยากจะเห็นเขาเล่นกับทางด้านของเรอัลมาดริดแต่ลิเวอร์พูลคงจะตั้งค่าตัวเอาไว้นั้นสูงมากผมไม่รู้ว่าเรอัลมาดริดนั้นกำลังจับตาดูเขาอยู่หรือไม่แต่สำหรับตอนนี้แล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้ในเรื่องการย้ายทีมในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของทางฝั่งทางลิเวอร์พูลต่อสัญญาโมซาลาห์ยาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับลุ้นว่าฟานไดจ์จะตามติดมาอีกคนไหมในขณะที่ ก็เล็งคว้าฟริมปง เคอร์เคสและก็อิซักมาแทนที่โรเบอร์สันดูเยสถ้าได้ครบหมดจะโหดแค่ไหนเปิดไลน์อัพแข้งผีซีซั่น สองพันยี่สิบห้า ไปพร้อมกันกันดีกว่าไหม เริ่มไปที่ลิเวอร์พูลจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจับ Mohamed Salah ปีกทีมชาติอียิปต์ต่อสัญญาการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แทนสัญญาเดิมที่จะหมดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งขณะเดียวกันเองแฟนบอลลิเวอร์พูลก็หวังว่าเฟอร์จิล ฟาน ไดจ์ปราการหลังกัปตันทีมจะเป็นนักเตะรายต่อไปที่จะต่อสัญญาหลังสัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันส่วนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษเองนั้นคงไม่ต่อสัญญาและก็คาดกันว่าจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านของเรอัลมาดริดทำให้ลิเวอร์พูลเล็งที่จะดึงเจเรมี่ฟิมปงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาทดแทน นอกจากนั้นลิเวอร์พูลเองยังต้องการบิรอสเคอร์เคชแบ็กซ้ายของทางด้านของบอร์นมัธมาแทนที่แอนดี้โรเบอร์สันส่วนแนวรุกต้องการที่จะดึงตัวอเล็กซานเดอร์อีซักหัวหอกนิวคาสเซิลมาล่าตาข่ายและก็จะปล่อยดาร์วิน นูนเญซออกไปโดยคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าหากว่าได้นักเตะหน้าใหม่ตามที่ต้องการนะเริ่มไปที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นหน้าของฝั่งอาริซงเบเกอร์อาริซงเบเกอร์น่าจะยังคงเป็นมือหนึ่งต่อแม้ได้จอร์จี้บาบาดาวิชรีมาร่วมทีมก็ตามทีกองหลังก็จะเป็นเจเรมี่ฟิมปงเฟอร์จิลฟานไดอิบราฮิมาโกนาเต้และก็มิรอชเคอร์เคชโดยฟิลิมปงยืนแบ็คขวาแทนที่เทนส่วนเคอร์เคชประจำการฝั่งซ้ายแทนที่โรเบอร์สันขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้ยืนเซนเตอร์คู่กับฟานไดเหมือนเดิมกองกลางก็จะเป็นไรอันกราเฟนชเบิร์กอเล็กแม็กอลิสเตอร์และก็โดมินิคโซบ็อกสไลด์สามแผงกลางตัวจริงคงจะไม่เปลี่ยนแปลงในช่วงซีซั่นหน้าโดยให้ไบรอันกราเฟนชเบิร์กทำหน้าที่ตัวรับอยู่ข้างหลังอเล็กแม็กอลิสเตอร์และก็โดมินิคโซบ็อกสไลด์กองหน้าก็จะเป็น Mohamed Salah อเล็กซานเดอร์อิซักและก็โคดี้กักโปหากว่าลิเวอร์พูลได้อิซักก็จะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนซาร่าเล่นฝั่งขวาเหมือนเดิมด้านโคดี้กักโปคอยลากเลื้อยทางฝั่งซ้ายในขณะนี้ เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่มีการ rotation ผู้เล่นคำถามนี้เป็นสิ่งที่หลายคนขบคิดซึ่งปัญหาจริงๆอาจจะไม่ใช่เพียงแค่การหมุนตัวผู้เล่นเท่านั้นแต่เป็นการขายตัวเลือกตำแหน่งสำคัญอย่างกองกลางตัวรับเซนเตอร์แบ็กและก็แนวรุกฝั่งขวาที่ทำให้ทีมต้องเล่นเป็นตัวเลือกในการกำจัดในครั้งนี้หลายคนมีความเห็นเกี่ยวกับการทำทีมของเฮดโค้ชอาร์เน่ว่าไม่มีการหมุนผู้เล่นในทีมลิเวอร์พูลซึ่งการหมุนนักเตะตำแหน่งต่างๆก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งสำคัญเพื่อจะรักษาความสดและความฟิตของผู้เล่นแต่ละรายในครั้งนี้โดย rotation ในยุคของอาร์เน่ได้มีจริงแต่เป็นเพียงแค่บางตำแหน่งเท่านั้นในรุกฝั่งซ้ายมีตัวเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นโคดี้กักโปบรุยดิอาสกระทั่งจีโก้โชตาก็สลับหมุนเวียนกันเล่นได้มิดฟิลด์ตัวกลางก็มีหลายคนอาทิเช่นเคอร์ติสโจนฮาร์วีย์ เอลเลียตต์โดมินิคโซบ็อกสไลด์รวมไปถึงอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ฟูลแบ็กทั้งสองข้างก็จะมีแอนดี้โรเบอร์สัน คอสตาซิมิคาส เทนนิสเดอร์อาโน คอนเนอร์แบชลีย์ทีนี้ปัญหาอยู่ที่บางตำแหน่งมันไม่ใช่สามารถ rotation ได้ ซึ่งสามตำแหน่งที่ไม่ค่อยมีการหมุนเวียนเลยก็คือเซนเตอร์แบ็กกองกลางตัวรับและก็ปีกขวาในครั้งนี้ ซึ่งประการหลังตัวกลางเนี่ยเป็นจุด ที่แม้ว่ามีความลึกของขุมกำลังถึง สี่ รายไล่จากทางด้านของเฟอร์จิล ฟานได อิบราฮิมา โกนาเต้ โจโกเมส และก็เจเรลคอนซาโอเคล่ะ ปกติแล้วคู่เซนเตอร์ก็ไม่ค่อยมีการสลับกันลงเล่นอยู่แล้ว ปักหลักใช้แค่สองคนคู่กัน ตำแหน่งนี้จึงไม่ได้มีความซีเรียสอะไรสักเท่าไหร่นัก กับการที่ไม่ rotation แต่ด้วยความที่โกนาเต้และก็โกเมส มักมีอาการบาดเจ็บทำให้ตัวเลือกนั้นลดลงไปอีกครั้ง ขณะที่จาเรลคอนซาอยู่ในช่วงเรียกความมั่นใจกลับคืนมา หลังหลุดตัวจริงไปเลยนับตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาล โดยการเปิดโอกาสให้มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาอีกสักคนหนึ่ง จาเรลฮาโตและก็อาแจ็คเองนั้นเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เขาสามารถเล่นในทางแบ็กซ้ายและก็เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย กองกลางตัวรับการขาดตัวเลือกที่ดีพอตำแหน่งนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจน จริงๆว่าอยู่ที่ว่าวาตารุเอนโดแต่ว่าเขาเองก็ไม่เคยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบนเวทีพรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นนี้เลย อีกทั้งเอนโดเองก็ไม่สามารถทำได้เหมือนที่ไบรอันการาเฟชเบิร์กทำได้ ทำให้อาร์เน่สล็อตนั้นใช้งานดาวเตะดัชเนียมากจนเกินไป โดยการจัดการในระบบของอาร์เน่มิดฟิลด์หมายเลขหกต้องมีทางด้านของคุณสมบัติที่พร้อมจะตัดเกมและก็ทำได้เกมได้ ซึ่งนี่เห็นได้ภาพได้เลยนะว่าไม่มีใครแทนที่การาเฟชเบิร์กในครั้งนี้ได้โดยฝั่งขวาเมื่อ Mohamed Salah ยังทำผลงานได้ดีขนาดนี้ มันก็จะไม่มีใครแทนที่เขาได้เช่นกัน แต่ปัญหาคือเมื่อไหร่ที่ซาร่าไม่สามารถจะลงเล่น หรือเจอช่วงที่ฟอร์มตกลิเวอร์พูลก็ขาดตัวเลือกรองตำแหน่งนี้ทันทีจริงๆ เพราะว่าไม่มีใครที่สามารถลงทำหน้าที่แทนได้แล้ว เมื่ออาร์เน่เองไม่ได้มั่นใจในตัวของเฟเดริโก เคียซ่าก็คงต้องหาคนใหม่ เพราะถ้าไม่ใช้ดาร์วิน นูนเญซ หรือว่าเอเรียสแทนบางเกมความลึกตรงนี้ก็เท่ากับศูนย์สำหรับกรณีของลิเวอร์พูลนั้นดูเหมือนว่าปัญหาจริงๆไม่ใช่การ rotation แต่ว่าเป็นเพราะไม่มีตัวเลือกให้หมุนไปแบบจริงจัง ซึ่งก็ทำให้ทีมต้องเล่นโดยที่ใช้นักเตะที่มีจำกัดในบางตำแหน่ง ถ้าจะบอกว่าอาร์เน่ไม่ rotation ก็คงจะไม่แฟร์สักเท่าไหร่นัก ความจริงก็คือเขาไม่ใช่มีคนให้ rotation หรอกนะ เพราะเกิดจากทีมที่ขาดตัวเลือกตรงตำแหน่งที่สำคัญ ทำให้ไม่สามารถจะหมุนเวียนผู้เล่นได้อย่างเต็มที่ ตามที่ควรจะเป็นซะมากกว่าโดยฤดูกาลนี้เห็นแล้วว่าความลึกของทีมสำคัญพอๆกับคุณภาพ สิบเอ็ด ตัวจริง ตอนนี้สิ่งที่ลิเวอร์พูลขาดก็คือความลึกคือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก กองกลางตัวรับและก็ปีกขวา ขึ้นอยู่กับว่า เอฟ เอส จี จะลงทุนเพิ่มเติมบนตลาดซื้อขายเพื่อจะเพิ่มเติมเต็มกับความลึกของขุมกำลังมากน้อยแค่ไหน เพื่อต่อยอดในการรักษาผลงานอันยอดเยี่ยมที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้โดยที่ไม่ต้องกังวลใจกับความล้าหรืออาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ แฟนหงแดงเฮรัวเมื่อลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีสุดสำคัญหลังซาร่าประกาศต่อสัญญาออกไปอีกสองปี โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวผู้เชี่ยวชาญเรื่องตลาดนักเตะรายงานข่าวล่าสุดนะฮะว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศต่อสัญญากับทางด้านของ Mohamed Salah ดาวยิงตัวเก่งออกไปอีกสองปีอย่างเป็นทางการในครั้งนี้แล้วล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ระบุว่าเฟอร์จิล ฟานไดจ์ปราการหลังกัปตันทีมในวัย สามสิบสามปี บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันหลังจากที่สัญญาปัจจุบันจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ทางนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนใช้คำว่า Here we go ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ยืนยันเลยนะว่าข่าวนี้ได้รับข้อสรุปอย่างแน่นอนโดยฟานไดจะปักหลักค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด เช่นเดียวกับ Mohamed Salah ในครั้งนี้สำหรับตอนนี้แล้วเหลือเพียงแค่ขั้นตอนเดียวนั่นคือลิเวอร์พูลประกาศข่าวเรื่องการต่อสัญญาของเฟอร์จิล ฟานไดค์อย่างเป็นทางการเท่านั้นหลังจากที่แนวรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ตัดสินใจตอบตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของทีมในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ